สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พ่อก็ยายม้วนคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะจ้าอยู่กับช่องยายม้วนคนเดิมจ้า ยายม้วนมาป่าสูบน้ำใส่ข้าวอีกแล้วจ้าพี่น้อง ยายม้วนว่าสิกินข้าวง่ายเนาะจ้าสิพาพี่น้องไปเก็บผัก เบิ่งจ้า ไปเก็บผักอีหยังเนาะน้ำคูนะยายม้วนสิพาไปเก็บผักหยังไปเบิ่งกันจ้ายายม้วนสิพาต้มผักหยัง ยายม้วนว่าสิกินตำบักฮุงจ้ามื้อนี้ได้ปลามาสิปิ้งปลาพร้อมจ้าได้ปลาแห้งมาจ้า ไปเก็บผักน้ำยายม้วนจ้า ผักกระเจ็บน้ำคูนานี่แหละจ้าพี่น้อง ผักก็เกิดอยู่คูนานี่แหละจ้าผักหยังจ้านี่พี่พาพี่น้องไปเบิ่งนี่จ้าพี่น้องเคยกินบ่จ้า นี่จ้าผักยายม้วนมาฮอดแล้วจ้านี่ ยายม้วนว่าสิเก็บไปลวกกะตำบักฮุงจ้า ลวกกินกับปิ้งปลากะตำบักฮุงเบิ่งจ้า นี่จ้า เพิ่นเอิ้นผักหยังจ้าบ้านพ่อแม่พี่น้องเอิ้นผักหยังจ้า บ้านยายม้วนเอิ้นผัก ผักตำลึงป่าผักตำลึงป่านะคะ แต่บ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องบ้านพี่ๆน้องๆเพื่อนๆเอิ้นหยังจ้านี่ เก็บไปลวกกินคนเดียวจ้ามาก็มาคนเดียว อยู่บ้านก็มีสองเฒ่าตายายเนาะจ้า ผู้หนึ่งไปทั้งหนึ่งผู้หนึ่งไปทั้งหนึ่งพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ได้มานำยายม้วนก็จังได้มาเฝ้าเครื่องจ้า เครื่องบ่มีผู้เฝ้าก็บ่ได้นะคะทั้งเทื่อก็สายพานขาด บ่มีผู้เบิง ถ้าสูบใดไฟฟ้าไฟฟ้าตกจังซี่ก็เฮ็ดให้ได้ไหมจ้า ก็ต้องได้มาเฝ้า ถ้าสายพานขาดก็ต้องดับเครื่องนะคะ แซ่บอยู่ได้จ้ะ ยายม้วนว่าแซ่บอยู่ผักนี่จ้า ผักตำลึงป่านะคะบ้านยายม้วนเอิญ เกิดหลายจ้า ลวกกินก็ตำบักฮวงแซ่บๆเนาะค่ะ ปิ้งปลา ยายม้วน ได้ปลามา ปลาแห้งจ้าพี่น้องเพิ่นให้มา สามตัว ปิ้งเบิ่งเนาะจ้า กินน้ำกันเลยจ้า กินกับป่นก็แซ่บนะคะนี่ กินผักตลาดกะ ย่านหวานย่านยาเพิ่นเนาะจ้า นี่จ้า กินผู้เดียวกินบ่เบิดดอกจ้า เอาไปกินกับยายม้วนจ้า ไปล้างแล้วก็ต้มจ้า ล้างผักจ้ะ ล้างเขาจะเป็นฟองๆจังสี่จักหน่อยนะคะ ลวก นี่ผักหนึ่งจ้ะ ผักอย่างนี้จ้ะผักผักพาย ผักพายนะคะ บ้านยายม้วนเอิญผักพายจ้ะ กินกระตำบักฮุงกระแสบคือกันจ้า นี่จ้ะ ผักพายนะคะ นี่จ้า ต้มผักก่อนจ้า ดังไฟไว้แล้วจ้ะ ดังไฟไว้แล้ว ตำลึงป่านะคะใครกินบ่จ้า ผักตำลึงป่าค่ะ นี่มันจะปิ้งปลานะคะบัดนี้ หนีบมัน ปิ้งปลาจ้าพี่น้อง ปลามาไว้ก็มดขึ้นจ้า ปลา มดขึ้นจ้าพี่น้อง ปิ้งปลาจ้า ยำมะฮุงก่อนจ้ะ สุกแล้วจ้าพี่น้องปิ้งปลา สิใหม่ๆจักหน่อยจ้ะ สุกแล้วจ้า มากินกับยายม้วนเด้อจ้า ปิ้งปลาจ้า ยายม้วนตำบักฮุงก่อนจ้า หนาวจ้า ปลาร้าจ้าพี่น้องว่าสิว่ามาจะมาคือกระปุกพวกเป็นโรคไตแถวสิว่า พอดีพ่อบ้านเพิ่นได้กินยาตัวนี้จ้ากระปุกก็เลยหลายยายก็เลยเอามาใส่ ปลาร้าบ่ได้ซื้อนะคะกินปลาร้าจากของจ้า ชูรสจ้า แซ่บบ่แซ่บอยู่ตามมักเนาะค่ะ แซ่บบ่แซ่บใส่หน่อยแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้าผงชูรส โคกกับโคกน้อยค่ะโคกผู้เดียว โคกกินผู้เดียวจ้ะพี่น้อง สุดยอดเลยเนาะบ้าน เดี๋ยวเติมปลาร้าอีกนะ กินน้ำกันเลยจ้ะพี่น้องคือสิแซ่บดูเถียวบางทรง แซ่บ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  พี่มอนไปสิแซ่บอยู่นะคะ ไปนี่ก่อนจ้าเดี๋ยวจังเก็บ ตำบักหุ่งจ้า แซ่บ แซ่บจ้าแซ่บ ลวกผักได้เลยจ้า ลวกผัก ปิ้งปลาจ้า ปิ้งปลาจ้า กินกับยายม้วนนะจ้า มีข้าวปุ้นมาน้ำจ้า มีข้าวปุ้นมาน้ำ ม่วงแผ่น ม่วงแผ่นจ้ะพี่น้องห้าเพชร ตะกร้าง ปลาขาวไม่ตะกร้าง พี่น้องก็บ่มากินน้ำยายม้วนเนาะจ้า กินคำใหญ่ๆกันจ้ะ อยู่นะก็มีแมงวันเนาะ อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง ยายม้วนขอโตไปเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ